โอ้ลุยเลย โอ้ถูกเพียงเงื่งเห็ดตังยังอยู่อันนี้ฮะตายละ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ รถกะ เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนาคือเก่านะตอนนี้ก็สิได้เดินทางเข้าป่าทุกคน หรือว่าอพยพหนี้
อืม
นี่ย่ำเห็นไห้เห็นหน้าได้ช่วงนี้ต้อง ไปหาอันอยู่ผู้พุทธ ไปมื้อนี้ฮุบครัวไป
หลายครอบครัว
หลายครอบครัว มีครอบครัวพันแหนดไปนำมื้อนี้
แม่น
ไหนได้สิขี่รถจักรไปก่อนบ่
เออเอาสิเอารถจักรไปก่อน
เออเอาได้จังไดก็ไปหาซอกแนวกินก่อนได้
มัน เออได้นะ
เออ
เฮ็ด
เฮ็ดเนาะช่วงนี้เนาะ
ถ้ามันออกถ้ามันมีออกก็โย นั่นแหละจักสิหาเรือท่าแล้ว
แล้ว เอ อเอาเดี๋ยวเดินทางไปก่อนนะจ๊ะเนาะ
เดี๋ยวไปก่อน
อืม เพิ่นแหละ รถคู่ใจเพิ่นบ่มอกได้ซะ นั่งรถไทยบ่ ขี่รถจักรโอ้ยนั่งรถไทยพี่นะ เออ เอา สบายดีบ่เริ่ม
สวัสดี
โอ้ ไปนำกันอีกเนาะรอบนี้เนาะ
ไปไหนรอบนี้เขาเขาได้ยินว่ารอบสุดท้ายได้รอบนี้ว่ะ
อืม เออรอบสุดท้ายได้ เพราะว่าเขาขึ้นไปรอบนี้ นาสิแล้วให้แล้วหน้าพุ่นแหละจังสิได้ขึ้นอีก
น่าสิโดนเนาะ
เออโดนเลยรอบนี้ฮะ เพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดออกลายเนาะไปหา
นั่นแหละอืม
สบายดีพ่อเฒ่า
จ้าพ่อเฒ่าสบายดี
โอ้ไป
ไป
หาเฮ็ดเนาะ
ขึ้นภูขึ้นผาน้ำมูแล้ว
เออแม่นเลย
หาอยู่หากิน
ได้ข่าวว่าช่วงนี้เฮ็ดออกลายได้
<laughs>
สายสายลุยเลย
เออ
เออสายลุย
เฮ็ดสิบ่ปานใดดอกพู้นแล้วโตมีปีกพู้นแล้ว
เออ หาต้นน่ะพุ่นแล้วเนาะ
พอเฒ่าหากินของสูงได้พอเฒ่า
อืม
ของต่ำๆเราบ่มัก
แล้ว เออเรามักกินของสูง
ได้เฮ้ยไปบ่
มันมันท้าทาย
ผู้แลผู้ไปหาเฮ็ดกะผู้
ไม่ไปแล้ว
มีไปบ่
อะไร
ยันว่าไปนำกัน
ไปน้ำเขาทั้งหมดจ้ะ
หัวหน้าครอบครัวพันแหนดเพิ่น
โอ้ไปแล้วเฮาก็ได้
แต่ไปจะเคยแล้ว
แล้วก็ครอบครัวพ่อวันดองไปพร้อมได้มื้อนี้
เธอนี้แล้ว กระแตในตามเธอนี้
บ่ไปใช้แล้วพ่อบ้านนะ
ไปดงเห็น
เออ
จังยุงเลย
ยันว่า บ่แม่นไปหาอันผู้สาวแล้วก็ไปจักคือเฮิงแท้
ยังมีจัก
เอ
หลายเธออยู่ไปนะ
อโอ้ยประวัติบ่ค่อยดีเด้อเฒ่านี่ได้เอ้า
ก็มีโทรหากัน
ไปเท่านึง
เดี๋ยวจังไดก็ถ้าเพิ่นมาพุ่นละเดี๋ยวจังเดินทางไปนำกันทุกคนอ่า
หมดแล้วมันมีได้เนาะมันไม่ได้บอกกัน
เครื่องของเฮานี่เพียบเพียบพร้อมมื้อนี้
ก่อนดูจับที่โทรหากันมากันไปนับกันอยู่เนาะ
โอ้ผักนี่เตรียมพร้อมเนาะครบหมดเลยเอ้า
คือเขาบ่ไปน้ำเคยนิ้วซะ
บอละ
บ่ เขาถามเจ้าว่าเต็มอยู่บ่
เต็ม
<laughs> เออฟังคักๆนะ
ถามกันเนาะถามก็เป็นตะคืนที
เออ
ถามแบบแนวคิดเต็มอยู่บ่ว่าเอาเลย
เต็มบ่แล้ว
เต็มเลยขับรถ
<laughs> เออ <laughs> จะเติมน้ำมันก่อน
เติมเติมคิดหลายเนาะ
นะ
กำลังสิหายไหนแล้ว
เจ้า จะบอกเขาว่าอะไรก็
เราเต็มอยู่บ่ว่ากำลังจะหายมันชื่อว่าเต็มถังเออเต็ม
เต็ม เออ เอออย่าว่าคนวะ
โอ้
<laughs> เออ
นี่จะมาเป็นผู้ชายทาง
เออ กันสั่นแล้วเป็นเรื่อง
ผู้สาวทาง ให้เจอโก้
ผู้สาวถามกันแน่เนาะ
เจอปึงปังขึ้นแล้ว
เออ <laughs> อ่า สิบพอดี
แหมนะ
ฮะเต็มบ่บัดนี้
เออเต็มเต็ม
โอ้ ของแท้ปีดแล้วเนาะ <laughs> อ๋อเถอะ ไปไหนได้ปุกขลุกอยู่ทางนี้กันโอ้ อ่ะพอบันดองกามาฮอดเลย
อืม
นั่งรถไถไปนำกันมื้อนี้
เออมันยังคักเด้
รถเพิ่นเพิ่นป้าอยู่อันหันผู้สาวผู้
โอ้ยหาผู้สาวตัวนะเฮ้ย
เออ แน่นอนแน่นอนอ่ะ
ไปอยู่หาผู้สาวเพิ่น
อืม
งานประจำเด้
โอ้ยประจำแล้วต้องได้เว้
มาอะไรต้องได้แวคันบ่แวนี่หันแม่น
โอ้ยบ่ได้
แม่นบ่ได้ฮอดกระแซน
ไปบ่ฮอด ไปบ่ฮอดคำบ่ได้เวนะครับ
อืม หอยเป็นอะไรอีกเลย
โอ้ยสายพานพัดลม
สายพาน
อืม ห่างอีกเลย โอ้โห
ไล่เลย
เอาเอา
เจแปนบ่ได้ซื้อมาบ่
มาครับพี่
แต่พันแหนดนี่นาสิฮอดเลยพันแหนดนี่ เดินทางไปก่อนเลยเพิ่นเอาไปหากินทาเพิ่นนะ
ไปหาอาหารถ่า
อืม บ่แม่นจมอยู่บ่จักโอ้ยหิวข้าวเด้
หากินเจ้าว่ากิน
ของของกินมันอยู่ป่า
เออ
ข้าวมันอยู่รถบ่นี่
นั่นแหละยังวะ
นั่นแหละคันได้ก็ได้แต่อาหาร
เออ
ไปหาเบลมาดิ
เออ โอ้ โอ้ แล่นเลย โอ้
หัวเหตุ
อืม ฮะ
ทำไมน่าเอารถ
นี่ก็เดินทางมาฮอด
เอาหน่ะมาแล้วแล้วซ่า
อันนี้ทุกคน
ได้หาบเลย
อะไร
อากาศสบายอยู่แล้วรถนะมันหามพักกัน
อ่า
สามคนหามกันได้แล้วล่ะ
โอ้ยบ่แซ่บนะฮะสำนี่ฮะ เอาไปนักกว่านี้
ผมฮะ ด่านนี้เจอไปไม่ได้ที่
นี่เดี๋ยวเราต้องหาใหม่ยังเลี้ยงให้มันอันนั้นก่อนแล้วก็
บ่เอา โอ้
จังเอารถไต่ข้ามไป ถ้าหัววิท ทั้งมันนี่บ่แม่นปัญหาเลยทุกคน
หัวคู่เลยนี่นะ หอมๆเนาะ
เด้ น่ะลงพุ่นเลยเลย อะไรน่ะ น่ะลงพุ่นละขึ้นนั่น นะส่งเรือเรือเรือ
คิวคิวเอาก่อนเอาก่อน
สองสามฮึบ
ฉีกดังเลย
นี่จะใกล้ทะคอนเขาอีก
น่ะ
เยียดยันไหมพลิก
ตัวนี้
ปล่อยไปก่อน
เด็ตัวนี้ อันนี้
นักข่าวนั่งอยู่
น่ะอันนี้เสือกู ตัวนั้นมาเลิกเลย
เอาแล้ว จับจับ
โอ้ยงอน เอ้า สองกับตัวได้ด้วย สอง สอง
อ่า เรียบร้อยถือว่าผ่านไป อีกหวยหนึ่ง แล้วก็ยังอีกหวยต่อไปนะบัตรหนึ่งหวยนั้นเลยสั้นเลยเนาะ หวยตัวนั้น
เลยฝนตก
เออ
ชุกกระชุก
แม่นเอา ผ่านนี้ไปได้ก็โอเคละ
จะได้ไปตัวแห้ง
โอ้ค่าละ
มันมีบ่
เออยันอยู่ เออแมนแล้วขึ้น โอ้ลุยเลยโอ้ โอ้ถือว่าทางช่วงนี้ฮะ ยากขนาดนั้นมันเป็นตมตรงขึ้นทึ่งพี่ โอเค ถือว่าผ่านไปได้โดยดี ขึ้นมาฮอนนี่ก็ยังเป็นอันไฮ่ของชาวบ้านนะหรือว่าพื้นที่ของชาวบ้านนะทุกคนยังบ่ทันฮอด ดงนะ เดี๋ยวผ่านอีกห้วยหนึ่งจึงเป็นเขตป่าสงวนบัดนะ โอ้ได้หลายแท้ เอาไปขายนี่เท่าไดนี่ฮะ
ล้านเจ็ดแสน
ล้านละเจ็ดแสนโอ้ ล้านละเจ็ดแสนล้านละพัน พันปลายหน่อยหนึ่งเนาะ อืมเพราะว่าเดี๋ยวนี้พันหนึ่งก็ หกแสน เจ็ดอ่าการอีกสามสิบพันนะ โอ้เดี๋ยวมีอีกขั้นหนึ่งแต่ว่า รถติดได้อยู่นะ
แล้วลงก็มันแคบ
รถเท่านะอันเอาไว้อยู่ผู้ได้
งัดตัวนี้ก็
เพราะว่ามานี่ก็มีรถเข้าเจ้าอันนั้นอยู่นะ
หมอหนึ่งยอม
โอ้โหปีนคักแท้ <laughs>
ไปพักพักกันอันนั้นซอยเรา
ไป
ตันทางเลย
โอ้ไปบ่ได้แล้วกันบ่
เออนี่พักกันโยมนี่ไป
บ่ซอยก็จับ
แล้วรถจักรตอนน้ำตอนนั้นเนาะเอารถ
เออ
เออนี่แล้วนี่แล้ว
ไถลง รถไถเปล่าเนาะอันนี้มันร้อยนี่ตัว
เออนั่นแหละ
ไป
จริงเลยนี่
เออนั่นแหละ โอ้ถูกเพียงเงื่งเห็ดตึงยังอยู่อันนี้ฮะตายละ
พักกันซอยเพื่อนนะ แล้วก็ไม่ติ้ว ไป
โอ้ยบ่เอาบ่เอาไม้ลงมันได้ดิ
บ่ถ้าเฮาอันซอยเรา อันนี้ก่อน
เหยียบลงรถงัด
เดี๋ยวพักกันขยโยมนี่นะเฮ้ยมันปีนนี่เฮินปีนขึ้นมานี่
เอ อ
นี่นี่
บ่เอาเครื่องนานแล้วก็ปีน
อืม
ไปไปไปเข้าจะคนแล้ววันนี้
ปั๊มตัวนี้ปั๊มตัวนี้ครับปั๊ม
ภาษาเราเฮาบ่ได้ไปเด้
โอ้บ่ได้ไป
เด้อเฮ็ดอะไรเนาะ โยมไปนี่เนาะ
เวลามันลงรถ
บ่ดีดอก เอาก่อนเอาก่อน เอาพลังก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ย
เอาไม้ทับด้วย
เออเรียบร้อยเออเออโอ้เขามาใกล้มาปุ๊บมันหนักเลยบัดนี้
ผูกผูกไว้ก่อนเด้อผูกไว้ก่อนเด้อ อะไรมันมาคือกัน
นั่นดึงดึงเขาโลดหันตันหาเสื้อน่ะ
จองไหม
เข่งเขาเข่งเขาอีก
เออเทงเข้าบัดนี้
ว่าคอยปั่นไปบ่ได้วะ
ถือว่า เข้าใส่แห้งเขาโยมนะ
เออเลยแกว่งปั่นไป
เขาโยมมามันจะ
เออแกว่งปั่นไป
ปั่นไป
ปีนมานะ
แกงปั่นปั่นไปก่อน
เออ มันเอียงมุงนี้เอ้าเฮ้ย เหมือนแต่ขั้นนี้เป็นบทเรียนแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
ขั้นนี้กวมแล้วบัดนี้เนาะ
กดก็ได้ลุง
มันประหลาด
ปั่นเอาวันนี้
แล้วจองไว้ก่อนจะมันหงายให้มันไป
บ่คันตัวนั้นบัดบ่เบียดอันนี้ฮันตัวนี้ฮัน
จองพอมันหอดหันนะ
จองไว้ให้มันตู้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 ไปจังหน่อย
บัดบ่เบียดแคมมันตะพางเบิ่งนะ
อย่าพอแกว่งเด้อ กระสอบเอาไหม เป็นเลขแปดได้กระสอบมันเลย
เออกระสอบให้ ไม่ไม่ก่อนบ่ ไม่
เข่งไว้
เดี๋ยวพอก่อนพอก่อนทำได้แล้วทำนะ
ได้แล้ว
เอาล็อกไว้
ได้แล้วเออหลอกจักรอบสองรอบก็ใช้มันตู้ตู้มันมันหมื่นอยู่หรอกมันมันเปียกน้ำ
อ่ะแกว่ง
บ่ไปยังบ่นี่มุงนี้นะ
บอกแกว่งให้มันติดได้
เออโอเคโอเคไปไป
ไป
ไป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  ไป
เตรียมเตรียมไม้เสือกน้ำเด้อ
เด้
มันเวทเองแล้วก็ละ
บ่ไปยังบ่ไปยังบ่บ่ยังบ่ปีนบ่ปีน บ่ปีน
ปลดรอดไปนี่
ปลดรถปลดรถปลดรถ
ปลดรอด
เออเยี่ยม
วิแล้ววิแล้ววิแล้วปลดรถ
ไป
ไปเลยไปเลยตีไปเลย มันวิทย์คุ้มมันเดี๋ยวก็แล้ว
เสียบ
เรียบร้อย
นี่เสียบเสียบ ผม
ไปวิทย์แล้วไปนี่
อ้าวดิ
เอ้า
ไป
โอ้ตาย่านขนาดเนาะเอียงกันดิ
ได้กันได้ลายมัน
โอ้ไปก่อนนะ โอ้ถูกแกนักกันดิดอก
อ๋อเราได้เห็นละงู
โอ้ถูก
เห็นละงูไปเนี่ยก็ขึ้นได้อยู่ดิ
เฮ็ดละโงกทุกคน นะในทุ่งนะ อืม เอาเอา
บอได้บอได้บอได้
เดี๋ยวบังเพิ่นไปกัน
บอ เฮ็ด
โอ้สิ่งดีนะ ไปเลยไปเลย ไปถอยลูก
โอเค โอ้ผ่านผ่าน บ้านเฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกนี่เห็นอยู่ป่ะอยู่พูดนะ
เห็นเห็ดละโงกเห็ดเพาะเห็ดเพาะหนังเพาะพายก็ออก
เออ โอ้
เห็ดปวกก็ออก
เฮ็ดบัวก็ออก
ออกก็ได้ได้บอกหลายๆหนึ่งหกอย่าง
เอ อ โอ้นี่ อ๋อโถมีแต่เห็ดปวกเนาะ โอ้มันขนาด นี่ คันเฮาขึ้นไปเทิงผู้ในแห้งศิลายอันนี้เพิ่นอยู่แถวเกตอันนี้มันนะ อันนี้อันไหนเออปอโถ งามมันเลยทุกคน เห็ดเพาะก็ออกพุ่นนะ โอ้ดอกจะโกบ อ่า เอา นี่ก็แถวบ้านเฮานี่ก็ ไม้ติ้วนี่แหละทุกคนที่ว่าสามารถเอามาขายได้นะ เป็นราคาเนี่ย ฮะ เดี๋ยวจะหน่อยเพิ่นไปแล้วก็เดี๋ยวเฮาจังเดินทางไปบัดนี้แม่ครัวเฮาก็ได้ข่าวว่าเฮ็ดละโงกออก เฮ็ดปวกออกแล้วหึนอยู่
เจ้าเฮ้ย
เออจักอะไรแหละ รถหนึ่งคันนี่ ถ้าตีเป็นเงินเนี่ยประมาณ สองพัน สองพันกว่าบาททุกคนคันหนึ่งเนี่ย ไปขนาด
ล้างนาก็แม่มีแต่ขี้จก
เออ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ยังอันนั้นตามทางอยู่ มานี่เจอนกนะบ่หัวนกยัง นกใหญ่อยู่นะ มันอยู่ในกลางทางเลย หรือว่าฝนตกแล้วมันอาจจะออกมา อยู่ข้างนอกบ่ เนี่ยเดี๋ยวเรากำลัง เตรียมอาวุธ เดี๋ยวทีมงานเราสิยิงนะ เรียบร้อย ไปแล้ว
เกมเจอแล้วเลย
นกเพียงมันเป็นเป็นหุ่งแล้ววะ โอ้ตัวใหญ่เลยทุกคน โอ้เบิ่งทางก็คลุกคุกคิกขนาด ทางนี้รับใช่ <laughs> โอ้ สุยไปขนาดรถ อ่ะ ตอนมาฮอนด้านนี่ก็เดี๋ยวเฮา เลาะหาเห็ดแถวๆนี่ทุกคน เพราะว่าปีกายนี่ฮะเฮาได้นี่นี่หลายอีหลีเด้ และทีมงานเฮาพากันไปก่อนเดี๋ยวเฮาสิ เฮากับบ่าวแหลม เดี๋ยวเลาะก่อนเนาะ
รอมึงเฮ็ดก่อน
เลาะบางเฮ็ดก่อนบางทีมันออกซาแต่เก่านี่อยากลายได้สนนี่ ไป ฮะลงมากับแป๊บเดียวกับแมนโดดนี่ โอ้นี่นี่นี่ตัวนี้
งามเนาะ นี่ก็แม่นมาจากนี่
อ๋อเถอะ
คือดินแตกเนาะ
กำลังออกได้นี่
โมเมนต์เนาะ หรือมันไข่มันบ่ทันพ้น
เห็ดเรื่องๆนี่บ่ค่อยใหญ่เนาะ แต่ว่าเห็ดขาวนี่
ใหญ่นะ
เห็ดขาวนี่ใหญ่เด้ หนึ่งสอง นี่ โอ้
ปกติมันเป็นหมู่ได้
เออ อันนี้มันยังออกบ่หลายเนี่ย
เออไม่ออกก็ได้
โอ้ ยังมาก็เจออีกแหละโอ้นี่ โอ้นี่งาม
เอาฟอร์มมาตีมัน เอาตีมันนำบ่
อืม เอาละ โอ้ แต่ก็ยังอันเป็นหมู่บ่ใหญ่ได้ หมู่หนึ่งก็ สามดอก
กำลังเริ่ม
เออกำลังเริ่มแล้วสิ โอ้นี่ กำลังออกเลย
เก็บไปทีละหน่อยเนาะ
อืม โอ้นี่ ปะ
นี่เลย
เด่นนี่ โอ้
โอ้พี่ได้พี่พี่
โอ้โห
โอ้โหขาว
โอ้ โอ้หลายแล้วหลายแล้ว
เรียงกันเลย โอ้หลายอยู่ได้ไหม เงียบขมักเล่นได้
อืม
เพิ่นว่าเอามาหลายๆเด้อเพิ่นว่า
เออเพิ่นบอกเราได้
เออเพิ่นบอกเลยได้
นาน
แต่ปัญหาว่าสิดุเลาะบ่ดุเก็บบ่
เออ โอ้ขากขนาดเนาะ
หน่วยบ่ใหญ่เลยนะ
งามเลย อันนี้เด้อ
อันนี้มัน <laughs> เน่าแล้ว
เน่าเลย
ตัว
โอ้หน่วยใหญ่คักเลยเนาะ
ยังอ่อนๆได้ไหน
อืม
แกนป้าสีหวานครับ
โอ้เด้อนี่ ว่า โอเค ได้จังหวะนั่นนี่ อ่ะ ของได้นี่ก็พอเฮ็ดเพาะหมู่หนึ่งทุกคน ก็ได้อยู่ได้อ่ะ ได้ก็บ่หลายปานใดถือว่าเฮ็ดนี่กำลังออกเลย อืม เอาจังได้ก็ลองกินดิบเหมือนกันนะ อืม อืม ถือว่า หาก็ได้กินทุกคนปีนี่ <laughs> หาก็ได้กินมื้อนี้โลด เดี๋ยวจะหน่อย จะได้รอขึ้นไปบุละทีมงานเฮาไปก่อนละอย่างมานี่เจอเห็ดเผิ่งอีกทุกคน งามขนาดใดนี่ อ๋อโถ่ เห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งอันยังก็เข้าห้อง รังแตกบ่ นี่
มันบ่คมบ่
บ่ได้แซ่บได้
บ่ ใหญ่เนาะ
อืมจักแซ่บบ่แซ่บได้ เขาว่าได้ <laughs> บ่เคยกินอยู่นี่ฮะ
เคยกินอยู่บ่
แสดงว่าทีมงานเฮาบางได้นี่ฮะบ่เห็น คันเพิ่นเห็นนะเพิ่นโดดมาแล้ว
เก็บไปแล้วเนาะ
อัน ผู้หญิงเพิ่นอะไร
แม่บ้านเพิ่นแฮงมักได้แม่บ้าน
เออเพิ่นมักขนาด
มักเก็บเห็ดหาเห็ด
อืม มาก็พากันเตรียมเครื่องเตรียมของอิหยังผู้พากันผูกเปผู้ซ้อนๆอยู่เปกะ
ไหน เด็กแต้มหูแม่
โอ้ทางนี้พัดมาดุมามันเพียงอยู่เลย อยากแต้มหู
หูเป็นโทรศัพท์
อื
บ่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันมีสัญญาณ
ม
กินข้าวแล้วก็ไป
โอ
หาเฮ็ดพวกนี้
้ เตรียมพร้อมเนาะ
เออ
พากันนอนนี่เอา ลองมึงเด้อมึงได้โดนปีนได้กระเดกกระดออะไรกะ
เอาเอาแต่ข้างเดียวเนาะ
เออเอาแต่ขางเดียว โอ้น้องยิงกับเด็ดพี่นี่เห็นยัง โอ้น้องยิงเป็นตำมังหุงได้
มาซีมึงดู
เออพอโถ
ซีเบิ่ง
เพียวพด แดงจะคืออยู่
แดงไม่ได้เพชรได้
โอ้ ได้บ่เฮ็ดนะตอนมานะ
ได้เฮ็ดสามดอกเท่ามัน
เฮ็ดสามดอกโอ้โห พันเน็ตเป็นเด้
มันเรื่องของพันแอบ
เออ
เอาคอยว่าเฮ้ยเสื้อถ้วยใด เอา เออชื่อชื่อว่า
อืม อ๋อสีสันเป็นตะกินกันเลย
มันตาย
โอ้ยน้ำลายแตกเลย อืม ทำเป็นตะแสบขนาด
จักแซ่บจักก็ได้
โอ้ยแสบอยู่แล้ว
แล้วเขาเฮ็ดมันคิดกระแลนหนีนะ
ได้เข้าได้
โอ้โถเบิ่งดูเห็ดนี่ โอ้เห็ดเพาะกันได้ได้ขนาดนี่
อืม
โอ้นี่
มาเด้อ
อืม คักคัก
ไปนอนน้ำเดียวใช่ไหม
บ่ได้
อืม
อืม ยองอยู่ได้
อืม
นางลงลูก
ก็แซ่บกูจ้ะ
เป็นได้ท่านพี่น้องยิ่งเพิ่นตำนะแซ่บบ่
เลยใส่ยาเหรอ
แซ่บอยู่บ่ สุดยอดเนาะ
บางหามากินข้าวเลยนี่
อ่า
อืมเข้าเพิ่มอืม
นี่ถึงเที่ยว
โอ้ คักขนาดมื้อนี้อะมากินข้าวปลาน้ำกัน
นางลงลูก นางลง
บะ
นางถอดเกิบนะ
โอ้ พ่อเฒ่าก็มากินข้าวปลาน้ำมื้อนี้เอ้า
เออ
ฮึบบัดนี้
นางลงแม่ว่าเป็นปอน
อืม ก็แซ่บเลย
อืมม็อกมือนะ
อะไร
มันไปกินที่เลยมา
เออกินขนมลาย
เจ็ดไหมเก้า
เป็นอะไรทั้งน่ะน้องยิงกับเด็ดพี่
เอาพูดมาส่งลาบ มีมีถั่วแบบนั้น
บ่มืด ยื้อเอา ถึงอยู่ดอก
อืม
หอมเหงา
น่ากินข้าวนะ
จังได
ครับ
แซ่บบ่
มามากินข้าวเที่ยงกันทุกคน
แซ่บเป็นได อืม มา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 
ชิ้นเหรอ
โอ้ตำบักหุ่งนี่แหละเป็นตะกินเลยซีซันกระเดกกระดอเลย
วุ้นนะ
เออตามป้าไม่ชาติเออนี่
ด่านชาติที่ห้าไปหาเทเพชรพอพิการนี่นะ
มองไปแล้ว
คนละชาติว่า
กูเตยเด้
ที่
ยกคุณปกระดาษชาติคือกัน
ไม่ชาตินี่นะด่านตรงนี้แล้วนี่คือไปทึก
อืม เห็นเนาะ
อยู่พีกับชาติอยู่พีกับชาติกับมันอยู่กี่เดียว
ขั้นขั้นน้องยิงเพิ่นถามเลย ทันไส้เพิ่นยังหายอยู่นะ ตามไล่ก็ไม่ได้
น้องหญิงเขาสิเลยได้หายกัน
อืม
เขาเลิกว่า
น้องหญิงกับท่านพี่
อืม อันนี้พัด น้องยิงน้ำแล้วท่านพี่หายเลย ไม่ได้ อืม อ้าว นี่ก็ กินเขาก็เขาว่ากันเศร้าเมื่อไหร่ยังแต่เฮาก็บ่แลมน่ะ ย่างไกลเลย ย่างมาได้นี่ประมาณสามลักสามลักได้สี่ละเนาะ
อยู่ค้าจะเบื่อขึ้นมาเหมือน
อืม อ๋อดู
เห็ดเพาะมีแต่เห็ดเพาะหนังไม่มีเห็ดเพาะไฟในเต็น
เอาก็ดีแล้ววะ
เขาลงไปในหันคิดว่า เฮ็ดอันอันหามันสิหลายเพราะว่า
ยางบาทเบิ่งก่อน
แต่ละเทื่อนะ
ยังอ่อนนี่ก็มียังอ้อไม่ไหมนี่ก็มี
บริเวณนะที่เฮาไปหาน่ะออกหลายเลยได้แต่ว่าปีนี้มันยังบ่ทันออกหลาย
เออเจ๊ไปเลย
เดี๋ยวนี้ล่ะ นี่ก็มี เข้มห้องน้ำไหลลงนั่นนะ
เจ๊ก็แซ่บอยู่ตอนนี้มันยังไม่ได้
เบื้องนั้น
นี่ก็ถือว่า ได้หลายอยู่แต่เฮ็ดเพาะนี่ก็ เฮ็ดเพาะวังเก่าได้บ่อ่ะ
เออแถวนี้นะมือ
อืม
โอ้ยอย่าว่าไม่มีอึดแล้วก็เออ
เฮ็ดเพาะน่ะออกหลายล่ะ
เอา
ไปเห็นก่อน
ไปหา
เนาะ ได้จังได๋ก็
จะยัง
อึดยังไปหาแล้วได้สองชำ
คลิปนี้วิดีโอนี้
เป็น
ดอก
เฮาสิจบเพียงเท่านี้
กระสอบ
มึงหมายแล้วมีอึดเลย
เว้าไหล
ว่าหลังเลย
เอาสิจบเพียงนั้นแหละ
แต่แอนว่าเป็นนู่นนะชำนี้
อ่า
เออ
หลาย
กระปุกนะมันเมิด
อ่า
เอาลืมคิดว่ามีกระปุก
เดี๋ยวยังได้คลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคนพบปะกันใหม่เด้อบ๊ายบาย
อาจจะว่ามาหุงมาหุงมาไก่มาหลายชอบเมื่อมืออื่น
ทิมทิมนะ
เออหมูสีเดียว
อืม
หมูจังสี่ตัว